สวัสดีอีกครั้งจ้าเพื่อนๆก็มาเจอกันอีกแล้วนะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งน้องจุ้มเหม่งได้ของเล่น ชิ้นใหม่เด้อค่ะ ของเล่นชิ้นนี้มาก็ลองแย่งลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สงสัยสิเป็นท่อ ของเครื่องดูดฝุ่นนะคะที่ลูกค้าเพิ่นเอามาถิ่มแล้วนะคะเนาะ น้องจุมเหม่งไปเก็บได้เพิ่นก็โอ้ยแสนฮักแสนหวงเลยล่ะค่ะ เล่นอย่างสนุกสนานเลยคงสิคิดว่า เป็นงูนะคะเนาะเพราะลักษณะของท่อนี่คล้ายๆงูนะคะ มาดเอามือไปจับบ่ได้เลยค่ะถ้าเอามือไปจับนี่มีหวังโดนงับแน่นอนเลยค่ะก็เลยลองเอา <laughs> ด้ามไม้กวาดนะคะเนาะลองเขี่ยเบิ่งค่ะ เขี่ยเบิ่งเพิ่นก็หวงหลายค่ะหวงแท้ๆเลยค่ะ <laughs> เฮาแย่งเลยค่ะ บ่ยอมให้เฮาแย่งค่ะเพิ่นหวงบางทีเพิ่นก็ขู่หึมๆ <laughs> เล่นกับหมาน้อยนี่มันก็ม่วนดีเนาะค่ะเนาะเพลินดี <laughs> ความน่ารักของเพิ่นนะคะเฮ็ดให้เราคลายเหงาได้เด้อค่ะถึงแม้ว่าเราสิอยู่คนเดียว เราก็บ่เหงาเด้อค่ะเพราะว่า เล่นกับหมาน้อยนี่ก็คือจั่งเล่นกับลูกกับหลานเนาะค่ะเนาะ เราบ่มีโอกาสบ่มีวาสนาที่จะได้อยู่ใกล้ๆลูกใกล้ๆหลานเนาะค่ะเนาะก็เลี้ยงหมาน้อยนี่แหละเป็นลูกเป็นหลานนะคะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปตามเรื่องเนาะค่ะเนาะ ก็คลายเหงาไปมื้อๆหนึ่งเนาะค่ะเนาะผู้ใดขี้เหงาก็เฮ็ดคือมาดก็ได้เด้อค่ะเด้อบ่หวงลิขสิทธิ์เด้อค่ะเด้อ <laughs> เลี้ยงน้องแมวเลี้ยงน้องหมาเป็นลูกเป็นหลานนะคะเนาะให้ความรักความเอ็นดูเพิ่นและเพิ่นก็จะรักเราซื่อสัตย์กับเราและคลายเหงา ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วน้องจุมเหม่งนี่บ่ได้เป็นหมาของมาโดยตรงเด้ค่ะ เป็นหมาของคุณยายข้างๆบ้านค่ะ บ้านอยู่ติดกันเนาะค่ะเนาะ บริเวณ ของบ้านคุณยายก็ จะติดกันกับบ้านหอพักที่มาดทำงานอยู่เนาะค่ะเนาะ คุณยายเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิ เอาหมาน้องจุมเหม่งนี่ให้กับคนอื่นไปนะคะเนาะเพราะว่าเห็นว่าน้องเพิ่นโตใหญ่แล้วบ่เป็นตาฮักแล้วนะคะเนาะฟังแล้วมาดก็สะเทือนใจนะคะ <laughs> เพราะว่าน้องจุมเหม่งนี่เพิ่นเป็นตาฮักหลายค่ะถึงแม้ว่าเพิ่นสิขี้ดื้อแหน่แต่ว่าความน่ารักของเพิ่นน่ะก็มีหลายค่ะแต่คาดว่าคุณตาคงสิบ่ยอมดอกค่ะเพราะว่าคุณตาเพิ่นฮักของเพิ่นหลายค่ะเพิ่นก็คือสิเว้าเล่นซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ